กิตดาทักเตือนอุงเอิงดูดคลิป เจอตอกกลับถามหา พี ดี พี เอ เมื่อ หก ปีที่แล้ว เรียกได้ว่าร้อนระอุอย่างต่อเนื่องสำหรับอดีตยูทูบเบอร์สาว อุงเอิงสันสิริ อดีตสมาชิกแก๊ง SPD ล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมา กิตดาเพื่อนสนิทของเก๋ไก๋สไลเดอร์ ได้ออกมาไลฟ์เล่าเรื่องราวในมุมของเก๋ไก่บ้าง โดยเนื้อหาภายในไลฟ์ของกิตดา เป็นการเล่าถึงยูทูบเบอร์สาวที่กำลังตกเป็นจำเลยสังคมอยู่ในขณะนี้ โดยในมุมของฝั่งเก๋ไก่นั้น ได้ถูกอุงเอิงดูดคลิปจากเมื่อ หก ปีที่แล้ว ไปใส่ในช่องและไปใช้ในเชิงพาณิชย์ และไม่ให้เครดิต แถมยังตัดส่วนที่เป็นหน้าของเก๋ไก่ทิ้ง ซึ่งถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ หลังจากที่อุงเอิงได้อัปโหลดคลิปเพียงหนึ่งชั่วโมง ทางทีมงานของเก๋ไก่ก็ได้ติดต่อไป เพื่อให้ลบเนื้อหาส่วนนั้นออก เพราะคาดการเอาไว้แล้วว่าต้องมีกระแสดราม่าเกิดขึ้นหลังจากนี้ แต่ทว่าทางฝั่งอุงเอิงนั้นก็ได้ปฏิเสธ และยืนยันเสียงแข็งที่จะไม่ลบคลิปดังกล่าว ซึ่งหากช่องของเก๋ไก่มีปัญหา ก็ให้ติดต่อทนายมาคุย ซ้ำยังกล่าวอ้างถึงกฎหมาย พี ดี พี เอ โดยอุงเอิงได้เกิดความไม่พอใจที่ภายในคลิปบางส่วนที่เก๋ไก่สไลเดอร์ ได้ไปถ่ายงานเกษตรแฟร์เมื่อ หก ปีก่อนนั้น ติดหน้าของตนไปด้วย ทำให้ตนคิดว่ามีสิทธิ์ในการใช้คลิปดังกล่าวช่วงนั้นมาลงในช่องของตัวเองได้ ด้านกิตดารวมถึงทีมงานช่องเก๋ทุกคนต่างก็เห็นพ้องต้องกัน ว่าเมื่อ หก ปีที่แล้วยังไม่มีการออกกฎหมาย พี ดี พี เอ ขึ้นมา เพราะคลิปเที่ยวเกษตรแฟร์อัปโหลดในวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แต่กฎหมาย พี ดี พี เอ มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และยังมีข้อสงสัยเพิ่มเติมอีกว่า หากฝ่ายนั้นไม่พอใจที่ถ่ายติดหน้าของตน ทำไมถึงไม่ติดต่อมาทางช่อง เพื่อให้ตัดคลิปช่วงนั้นออกไปตั้งแต่ตอนนั้น ทำไมถึงปล่อยให้เวลาล่วงเลยมาจนถึงตอนนี้ และยังใช้ข้อกฎหมายมาอ้าง มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง เพราะคลิปนั้นกลายเป็นลิขสิทธิ์ของช่องเก๋ไก่สไลเดอร์ไปแล้ว ทั้งนี้ตั้งแต่วันนั้นที่ทีมงานได้ติดต่อไปเพื่อพูดคุยกับอุงเอิง และโดนตอกหน้ากลับมาด้วยคำพูดที่ไม่เหมาะสมเช่นนั้น จนกระทั่งถึงเวลาปัจจุบัน ก็ยังไม่ได้มีการติดต่อเข้ามาขอโทษแต่อย่างใด จากทางฝั่งนั้นเลย ชาวเน็ตที่ได้ดูไลฟ์ของกิตดา ต่างก็คอมเมนต์กันอย่างดุเดือด ถึงพฤติกรรมของอุงเอิงในเรื่องของ พี ดี พี เอ ที่สาวนั้นหยิบยกขึ้นมาอ้าง และหลังจากไลฟ์ดังกล่าวของกิตดา ก็ได้ถูกแชร์ต่อๆกันในโลกออนไลน์ ทำให้ยูทูบเบอร์สาวอดีตสมาชิกแก๊ง SPD ถูกกระหน่ำโจมตีจากชาวเน็ตหนักขึ้น โดยมีการเรียกร้องให้เธอออกมาขอโทษ คู่กรณีทั้งหมด จนกระทั่งในช่วงเที่ยงวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อุงเอิงสันสิริก็ได้โพสต์ขอโทษเก๋ไก๋ ยู และครีม ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งเจ้าตัวก็ขอยอมรับผิดในทุกเรื่องที่เกิดขึ้น ด้านชาวเน็ตที่เห็นโพสต์ล่าสุดของอุงเอิง ต่างก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย โดยส่วนใหญ่มองว่าทำไมถึงไม่ออกมาไลฟ์ชี้แจง และขอโทษเพื่อแสดงความจริงใจ แทนที่จะมาพิมพ์ข้อความยาวๆเช่นนี้ และบางส่วนก็ฟาดว่า ถ้าทางกิตดาไม่ออกมาไลฟ์พูดความจริงเมื่อคืนนี้ ยูทูบเบอร์สาวรายนี้ก็คงไม่ออกมาโพสต์ขอโทษแน่นอน สำหรับกฎหมาย พี ดี พี เอ นั้น เป็นพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นกฎข้อบังคับ เพื่อใช้ในการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ไม่ให้ถูกจัดเก็บ หรือนำไปใช้จากบุคคลอื่น โดยไม่ได้รับความยินยอมจากเจ้าของข้อมูล